สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยค่ะ เราก็มาตามแนวทางกันต่อนะคะวันนี้วันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2567 วันเวลาก็คืบคลานเข้ามาทุกขณะนะคะ คืบคลานเข้ามามันจะออกอยู่แล้วในมือลืนน่ะพรุ่งนี้ 30 มือลืนวันที่ 1 <laughs> นะคะอ้าวเราก็มาทำกันเลยนะคะทำสูตรกันเลยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน ว่างวดนี้จะเด่นอะไรนะคะ ทำสูตรกันเลยค่ะ มาตั้งที่ 1705นะคะมีใครชอบไหมเอ่ยนะคะ เราก็มาตั้ง17นะคะ17เลข4ตัวแล้วก็ตั้ง4แถวนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ7170นะคะ7170นะคะเราก็ทำไปตามสูตรที่ ร่ำเรียนมานะคะ75นะคะแล้วก็มา10ค่ะ1015นะคะ05ค่ะ1015 05ก็เป็นเลขทั้งหมด4ตัวนะคะเราก็มาตั้งนี่เลยนะคะ7105ตามนี้นะคะ แล้วเราก็มาทำการตัดออก ถ้าเราไม่ตัดออกมันจะเป็นเบิ้ลเป็นหามนะคะ FC ที่รักทุกท่าน นะคะ พี่เจนจิตพอที่ก็ทำไปตาม แนวทางนะคะ หลัก7นะคะแล้วก็ตัด71 70 75ทิ้ง หลัก1แล้วก็ตัด71ทิ้ง10ทิ้ง15ทิ้งหลัก0แล้วก็ตัด70ทิ้ง10ทิ้ง05ทิ้ง หลัก5แล้วก็ตัด05ทิ้ง75ทิ้ง ไว้ มันแม่นว่าล่ะ อะไรนี่70 75 1 2 3 4 5 6เนี่ยอันนี้15นะคะ อันนี้15แล้วก็75นะคะแล้วก็ตัดออกทั้งหมดเลยคืออย่างละ3ตัวนะคะ อย่างละ3ตัวเลขทั้งหมดมี7105แล้วก็ตั้งเป็น4แถวนะคะ ตั้งเป็น4แถวค่ะแล้วเราก็ จะมาคัดนะคะคัดเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ สาวดำก็จะมาคัดเอาแต่เฉพาะ3ตัวแล้วก็จะได้เอาลงที่ใบ นะคะคัดก่อนนะคะ3ตัวบนค่ะ อันนี้เป็นเลขสูตรสาวดำนะคะก็จะเป็น1นะคะ1 1 1 1 1 ไม่ใช่สิเป็นอะไรเนี่ยเป็น507นะคะ507นี่นะคะ507แล้วก็ตัด นะคะแล้วก็075 705อย่างเงี้ยนะคะตัดออกทีนี้ก็มา5แล้วก็มา1นะคะ1อะไรเอ่ย1 5 7 1 5 7 7 5 1 5 1 7อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มา7 7อะไรคะ7 7 7 7อ๋อตรงนี้มันควรจะเป็น0ค่ะ017นะคะ017 170 710แล้วก็จะมา อะไรเหลือตัวไหน อ๋อมาเหลือ105นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น7นะคะจะเป็น715โอเคไม่เป็นไรตามนั้นนะคะ เมื่อคัดออกมาแล้วนะคะ FC ที่ทุกท่านเมื่อคัดออกมาแล้วเราก็มาดูสลับกันนะคะ เราก็จะมาสลับ แนวทางนะคะ สลับแนวทางนะคะอันนี้มันจะเป็น7105นะคะอันนี้มันจะมาเป็น1907แล้วก็นำเลขมาสลับกัน นะคะพอมาสลับกันมันก็จะเป็น9มันก็จะเป็น9 9 9อ่ะ มันก็จะเป็น นี่70อ๋อนี่1 7 0 9 0 5 9 0 9 0 5 1นะคะมันต้องจับสลับกันนะคะ แล้วอีกตัวก็จะมาเป็น4 7 5 4 7 5 8จะต้องจะสลับกันไปหลายสูตรนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาเขียนเลยค่ะ เขียนลงใน สมุดที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะที่จะเขียนนะคะ ก็เราคัดได้แล้วนะคะ เราคัดได้แล้วมาเลยค่ะ สูตรที่4นะคะ FC ดูไป ฟังไปพิจารณาไปว่าถูกใจไหมชอบไหมมีเลขตรงใจท่านไหมในนี้ นะคะ ถ้าตรงใจท่านท่านก็ พิจารณานะคะ สูตร สาวดำนะคะ3ตัวบนค่ะ ตามนั้นนะคะ ชัดเจนนะคะสูตรสาวดำชุด3ตัวบนนะคะ มาเลยทีนี้ ตามที่เราได้คัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น 7 1 5 7 1 5นะคะ7 1 5 5 0 7 5 0 7 0 0 1 7 0 1 7 1 0 5นี่นะคะมันจะได้เลขแค่4หางเท่านั้นนะคะทีนี้มันก็จะมาเป็น2ตัวบนล่างพิจารณาดูนะคะ เราก็จะนำมา นี่นะคะ7 1 7 0 5 7 1 0 1 5แล้วก็05นะคะ ได้มาตามนี้นะคะ ท่านชอบพิจารณาดูนะคะ FC ที่รักทุกท่าน ชอบก็จัดเลยนะคะ ตามนี้นะคะเดี๋ยวต้องเอา อันนี้มาขีดก่อนนะคะ ว่า ตามนี้นะคะเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนี่ค่ะ FC ชอบหรือเปล่าเข้าตามั่งไหมคะถ้าเข้าตาก็แคปเอาไว้นะคะถ้าไม่เข้าตาเราก็ไม่ต้องแคปเอาไว้ค่ะ นะคะถ้าเราไม่ชอบนะคะแคปเอาไว้ดูเฉยๆก็ได้นะคะเนี่ยค่ะนี่คือสูตร สาวดำนะคะสูตรที่4ค่ะ สูตรที่4นะคะวันนี้ก็ลงให้รัวๆไปเลยนะคะเพราะว่ามันวันที่29แล้วนะคะ นี่นะคะสูตรที่2และสูตร ทีนี้มาเป็นสูตรที่5นะคะอ้าว สูตรที่1ยังไม่ได้ทำเนี่ย เอาไว้นี่ก่อนนะคะแคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยนะคะแป๊บเดียวค่ะนะคะเพราะเราจัดตัวเลขไว้แล้วนะคะจัดตัวเลขไว้แล้ว จัดตัวเลขไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ จะเป็น ทำให้ท่านดูนะคะท่านจะได้ อันนี้1 19นะคะ10 17 90 97 07นะคะมีเลข4หางเราก็ตั้งเป็น4แถวนะคะ10นะคะ17 90 97 07ค่ะทีนี้ตัดนะคะ ตัดเลยนะคะทีนี้ตัดเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะโค้งสุดท้ายแล้ววันนี้เป็นวันที่29แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราได้มาตามนี้นะคะ ตัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พอเราตัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาเขียนใส่ ใบที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราเตรียมไว้แล้วค่ะ นะคะ ก็เขียนแป๊บเดียวนะคะ เตรียมไว้ให้แล้วเพราะว่าโค้งสุดท้าย นะคะ มันก็จะเป็น สูตรสาวดำนะคะ ชุด3ตัว บนค่ะ แล้วก็จะได้197นะคะ197 709 901 017ตามนี้นะคะ ทีนี้มาบนล่างเลยค่ะ นี่97แล้วก็มา นี่มัน19มา10 17 07เรียบร้อยค่ะตีเส้นแป๊บเดียวนะคะ เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะคะ FC ทุกท่านในคลิปนี้วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้สูตรที่1นะคะ สูตรที่1กับสูตรที่4เอาแคปหน้าจอไว้เลยค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางเลขในงวดนี้ค่ะ